เมนูหน่อไม้ดอง แกงใส่หมูสับใส่ใบแมงลักนะคะ ที่แกงย้อภาษาย้อเขาเรียกแกงหน่อไม้ส้มนะคะ แซ่บค่ะ เป็นเมนูโบราณนะคะ เมนูแต่พ่อแต่แม่นะคะ แซ่บ ร้อนอยู่ค่ะ หอม สมใจนะคะ อยากกินแกงหน่อไม้ดอง แบบแกงแบบบ้านๆ รอบนี้หน่อไม้ดองอร่อย รอบก่อนนู้นหน่อไม้ดองไม่เปรี้ยว รอบนี้หน่อไม้ดองเปรี้ยวอร่อย
ยาแก้ไอ้อักเสบ 4 เม็ด เราซาลาก็ตก
ครับค่ะเพื่อนๆ รอบนี้หน่อไม้ส้มแซ่บ
ว่าจะหาขนมกินอยู่นี่
อร่อยมาก หน่อไม้ดองรอบนี้อร่อย ส้มดี ฮ้อนๆ แซ่บๆ ค่ะ กะสิเผ็ดนิดหน่อยนะคะเพื่อน สมัยก่อนแกงใส่ แกงแบบนี้เนาะ มีปลาแกงใส่ปลาดุก แกงใส่ปลาดุก แกงใส่ปลากด แซ่บละค่ะ แกงใส่ปลาขะแยง เดี๋ยวหน่อไม้ดองแซ่บๆ แบบนี้ หน่อไม้ดองรอบนี้แซ่บอีหลี ซดน้ำมีแฮงเลย ขอซดน้ำมันชื่นใจ โอ้ย อร่อยจริงๆ ค่ะเพื่อนค่ะ ขอบคุณนะคะที่ชมคลิปยายน้องจนจบอะค่ะเพื่อนค่ะ เลิฟเลิฟเลิฟ